มาดูวิธีฝึกน้องหมาให้รักกรงทำยังไงไปดูกันเลย และสิ่งที่ต้องใช้มีเพียงแค่2อย่างเองค่ะ คืออาหารเม็ด และอาหารเปียก และปัญหาส่วนใหญ่ที่เชอรี่พบเจอคือน้องหมาไม่ชอบกรง และจะร้องตอนอยู่ในกรงค่ะเชอรี่แนะนำนะคะ ให้ทุกคนฝึกให้น้องหมารักกรงตัวเองมากขึ้นค่ะ และเราต้องฝึกน้องหมาให้รู้สึกว่ากรงนี้เป็นที่ปลอดภัยและเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาค่ะ และวิธีทำนะคะ 1. ให้เขาดมกลิ่นก่อนค่ะว่าอ๋ออันนี้คืออาหาร 2. โยนอาหารเม็ดเข้าไปในกรงเลยค่ะซาโด แล้ว ในคลิปนี้เชอรี่ใช้อาหารเม็ดแทนขนมในการฝึกนะ เพราะอาหารเม็ดมีคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วนกว่าขนมค่ะ แล้วก็3นะคะ คือโยนอาหารเข้าไป แล้วก็ให้ปิดกรงแป๊บเดียวนะคะ พอเราปิดกรงเนี่ยเราก็ค่อยๆทยอยโยน อาหารให้เขาแบบนี้นะคะ เพื่อเขาจะได้รู้สึกว่าอ๋อ การปิดกรงเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะซาโดกรง กรง กรง นี่ค่ะสังเกตว่าเปิดกรงแล้วซาโดะยังไม่กระโดดออกมานะคะ เพราะว่าเราพยายามเอาอาหารให้เขาตลอดนะคะ 4 คือการให้น้องหมากระโดดเข้ากรงเองแบบนี้นะคะ เมื่อเขาเข้ากรงแล้วให้เราให้อาหารเม็ดเขาแล้วบอกว่ากรงเข้ากรง กรง Good boy ซาโดะ good boy และนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่น้องหมาจะเริ่มคุ้นชินกับการเข้ากรงเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบังคับเขาเลยค่ะ เชอรี่ผสมอาหารเปียก Smart Heart Pouch สูตรลูกสุนัข เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารช่วยแก้ปัญหาน้องหมาที่ไม่ชอบกินน้ำระหว่างวัน เพราะในอาหารจะมีส่วนผสมของน้ำอยู่ด้วยค่ะ และที่สำคัญน้ำเกรวี่กลิ่นหอมอร่อยมาก ซาโดนี่เลียปากแผลบๆรอจนน้ำลายไหลเลย 5 นะคะ ให้ทุกคน ให้อาหารน้องหมาไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเย็นนะคะ โอเคโอเคอยากกินแล้ว ให้เสิร์ฟอาหารในกรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะซาโดอุ้ยน่ากินมากเลย โอเค เบ็ด เบ็ด ลงเก่งมาก โอเค กินได้ แล้วเราก็ค่อยๆ ปิดกรงแบบนี้เบาๆนะคะ แหม กินอร่อยขนาดนี้ซาโดะรักกรงแน่เลย ดูสิหมดเกลี้ยงเลย ไม่พอด้วย ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ทุกคนลองไปฝึกที่บ้านกันดูนะคะ ใครติดปัญหาอะไรทักในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชอรี่จะตอบทุกคนนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย เลียมือ เลียมือ ไม่พอ ผมขอเพิ่มครับ